อันตรายจากประจำเดือนไม่ปกติมาน้อย ใครที่มีปัญหาประจำเดือนมาน้อย ประจำเดือนไม่ปกติอันตรายแค่ไหน ไปฟังคลิปนี้เลยค่ะ ประจำเดือนคือผนังมดลูกที่ไม่ได้รับการฝังตัวของตัวอ่อน และจะหลุดลอกออกสร้างใหม่ทุกๆเดือนค่ะ โดยรอบปกติของประจำเดือนคือ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วัน ขึ้นอยู่กับสุขภาพของแต่ละบุคคล สีปกติของประจำเดือนจะต้องเป็นสีแดงสดค่ะ ไม่มีกลิ่นคาว หากประจำเดือนไม่ปกติมาน้อย หรือมีสีผิดเพี้ยนไป นั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าระบบภายในมดลูกและฮอร์โมนของเราไม่ปกติ อาจเกิดการอักเสบติดเชื้อหรือฮอร์โมนถูกรบกวนค่ะ ซึ่งเป็นที่มาของปัญหาสุขภาพภายในผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นตกขาว มดลูกอักเสบ ติดเชื้อ หรือแม้กระทั่งการทำงานของรังไข่ที่ผิดปกติ มีซีสต์มีก้อนเนื้อในมดลูก รู้แบบนี้แล้วอย่าชะล่าใจนะคะ เมื่อประจำเดือนมาไม่ปกติต้องสังเกตและหาวิธีดูแลเพื่อรักษาสุขภาพภายในที่ดีของเราค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาประจำเดือนไม่ปกติ พิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้นะคะ พิมพ์คำว่าประจำเดือนไม่ปกติ ควรจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้ด่วนๆเลยค่ะ ติดตามสาระการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรได้ที่นี่กับใบเฟิร์นเฟิร์นเฮิร์บ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ